ครับอยู่ช่อง ก็อตซิลล่า รีเมคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ของเล่นโบราณ มันเรียกว่าอะไรอินเทน
ที่เป่าหวีครับ
แหมที่เป่า เทนเพิ่งได้มาจากโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ คุณครูเอ๊ะคุณครูให้อ่านนิทานและคุณครูก็จะให้อันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองเป่าให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ นี่ถ้าเราปิดตรงนี้เอาไว้ปุ๊บปิดแน่นเลย ไม่ออกไม่ออก
จังเลยกับมาลุด
ถ้าปล่อย
พี่ทีมเล่นไม่เป็นอะไ
เอาเพลงจังไหนกับบอลลูดทำยังไง ถ้าเราขยับอย่างนี้เสียงมันจะสั่นนะครับ เราห้ามเอาปากไปอมตรงรูนะไม่งั้นเสียงมันไม่ออก เทลองเป่าบ้างดิ
ฮะ
เทลองเป่าดิ
ได้เลย
มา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 ข้างๆพี่มา จะบอกว่าอินเทนหายแล้วนะคะ เป่าให้ท่านผู้ชมโชว์ความสามารถเลย เป่าเลย
ได้เลย
ปิดหูไว้นะครับท่านผู้ชมปิดหูไว้ อ่าวันนี้เราต้องลาไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วกดแชร์ที่ข้างใต้คลิปนี้ bye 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 ลาก่อนนะครับผู้ชม bye.